สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง หลวงปู่นาค วัดระฆังสร้างค่ะ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จฐานเก้าชั้นค่ะ สำหรับองค์นี้นะคะ อิ่มก็จะตีเข้าช่วงยุคต้นนะคะ ยุคต้นของหลวงปู่นาคเนี่ย ช่วงปีนี้จะค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะคะ ก็คือประมาณปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะคะ ยาวมาจนปี สองพันห้าร้อย สิบ กว่าๆนะคะ ก็จะเป็นยุคต้นนะคะ องค์นี้อิ่มก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นช่วงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า หรือเปล่านะคะ สำหรับคนที่เล่นสายหลวงปู่นาคแล้วก็น่าจะดูง่ายกว่านะคะ ว่าน่าจะออกยุคไหนนะคะ สำหรับคราบที่ขึ้นมานี่ไม่ใช่คราบลิควิดนะคะ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะคะ บางคนดูเห็นว่าคราบขาวนี่คือคราบอะไร มันเป็นคราบที่ขึ้นมาเองนะคะ จากองค์พระนะคะ อย่างที่ส่องให้ดูนะคะ เพราะปกติแล้วนะคะ พระสมเด็จของหลวงปู่นาควัดระฆังนะคะ จะใช้นะคะมวลสารซึ่งเป็นพระกรุนะคะ สมเด็จวัดระฆังนะคะ ของแท้ๆดั้งเดิมของสมเด็จพุทธจารย์โตนะคะ ซึ่งก็จะเป็นส่วนที่แตกหักนะคะ ก็เอามาสร้าง ทำเป็นพิมพ์พระใหม่แล้วทีเนี้ย ในมวลสารของพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ก็รู้ว่า มีมวลสารอะไรบ้างนะคะ ซึ่งก็เป็นลักษณะของพระกรุนะคะ ดังนั้นเวลามีความชื้นหรือองค์พระไปอยู่ ตามที่ต่างๆที่มีความชื้นนะคะ เขาก็จะมีคราบขึ้นมานะคะ ตามที่เห็นใน คลิปนี้นะคะ สำหรับองค์นี้นะคะ โดยรวมก็ถือว่าสวยงามนะคะ สำหรับคนที่ชอบแบบ พระที่มีคราบนะคะ มันแล้วแต่คนชอบเนาะ เพราะว่าลูกค้าอิ่มที่ผ่านมาก็มีทั้งคนที่ชอบแบบคราบหนาๆนะคะ กับคนที่แบบว่าชอบคราบบางๆ แล้วบางคนก็ไม่ชอบคราบนะคะ ชอบแบบล้างพระอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ โดยปกติพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ที่เอามาลงในคลิปนะคะ ซึ่งก็ ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ใช่เป็นรุ่นที่ทันยุคสมเด็จพุทธจารย์โตนะคะ แต่ว่าก็จะเป็น ยุคของลูกศิษย์ท่านนะคะ ซึ่งก็จะมีนะคะ เซียนพระหลายคนเขาก็จะดูผ่านตาแล้วนะคะว่าคนที่เล่นสายสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเขาก็จะดูผ่านตากันอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นก็ถือว่าได้เช็คดูในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็ขอให้ศึกษาแล้วก็พิจารณา เองดูอีกทีนะคะ สำหรับองค์นี้ก็ตามนี้เลยนะคะ ตามที่เห็นในคลิปนี้เลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจรายละเอียดนะคะ อิ่มจะแจ้งไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะคะ จะมีราคามี ไอ ดี ไลน์ อิ่ม แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ช่วงนี้นะคะ พระทุกองค์นะคะ อิ่มเอามาขายในราคาลดพิเศษนะคะ เพื่อเคลียร์พระทั้งหมดที่มีอยู่ณตอนนี้นะคะ หลังจากที่จะเห็นว่าอิ่มก็นานๆมาทำคลิปที แล้วก็ห่างหายไปเป็นจะปีนะคะ เนื่องจากว่ามันก็มีปรากฏการณ์และสิ่งที่อิ่มต้องทำหลายอย่างนะคะ ไม่ได้แค่ประกอบอาชีพอย่างเดียวเนาะ ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าในช่องอิ่มเนี่ยทำคลิปอะไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับ การตื่นรู้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะพุทธ จริงๆอะค่ะ สายพุทธศาสนาเราจริงๆมันก็แปลชัดตรงตัวเลยว่าตื่นรู้ ซึ่งคลิปจำนวนมากมายนี่อิ่มก็ทำเป็นคลิปที่โค้ดให้ฟรีนะคะ ให้ความรู้ฟรีเป็นวิทยาทาน โดยไม่มีการเรียกรับเก็บเงินใดๆ ซึ่ง ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็เข้าไปดูได้นะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะ โลกเราก็มีการเปลี่ยนแปลง นะคะ ต่างๆนานานะคะ ไม่ได้เป็นโลกเหมือนสมัยก่อน เป็นโลกเก่าแล้วนะคะ ก็ดังนั้นคลิปทั้งหลายพระตอนนี้มาลดราคาพิเศษ มีขายขาดทุน ขายเท่าทุน และราคาที่ลดพิเศษนะคะ ทุกองค์เลยค่ะ ลูกค้าคนไหนที่ซื้อเหมาก็ลดให้อีกนะคะ สำหรับคนที่สนใจนะคะ รายละเอียดแจ้งไว้ชัดเจนนะคะ ตรงคำอธิบายใต้คลิปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ